หลับแล้วครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีช่วงสายๆนะครับ จำวันที่ เก้า ธันวาคม เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบแปดนาทีครับ ก็หลับ หลับ หลับได้พักหนึ่งละนะครับ น้องควานก็นั่งพักระหว่างกลับมาจากตัดหญ้าเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นเพื่อนๆ แม่อ้อย พี่วุอยู่ด้านหลัง หลับเหมือนกันครับ หลับ นี่นะ ผู้ยืนหลับ เมื่อคืน อ่ะ เมื่อ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนก็นอนปกติครับ เจ้าผู้ เจ้าผู้ก็นอนนะ แม่อ้อยก็นอน เจ้าหนึ่งก็นอนนะครับ ประมาณตีสองครับ น้องควานตื่นขึ้นมาดูก็ ก็นอนปกติกันทั้งหมดเลย เมื่อคืนน้องควานลืมเอาผ้าห่มมา <laughs> ลืมเอาผ้าห่มมานะครับ ก็พาผ้าห่มผืนเดียว ห่มกับพ่อควานสองคนนะครับ ก็ใช้วิธีการ ใช้วิธีการ อ่า มันเป็นเต็นท์นะ เราก็เอามุ้งนะครับ มันจะมีประตูสองชั้น ประตูมุ้งกับประตูผ้าเต็นท์ครับ ก็เอาประตูมุ้งลง แล้วก็ปิดผ้าเต็นท์เลย อ่า ก็โอเคนะครับ ไม่ได้หนาวมาก ก็เย็นๆนะครับ ตอนกลางคืน ครับ เย็นสบายครับคุณแม่ เดี๋ยวตอนเย็นก็ไปเที่ยวป่ากันครับ ข้างบน ข้างบนนู่นครับ คือเดี๋ยวจะให้ ให้เขาพักก่อนนะคุณแม่ เพราะ เพราะว่าเมื่อวานก็เพิ่งเดินทางมานะครับ อุ้ยน้ำลายไหล นี่หนึ่งบอกพี่โมพูดดัง ไป เออ มาเลยมา มา มาเลย ตื่นมาก็ต้องคุยเลยนะครับ เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ นี่เย็นสบายนะครับเราเลือกอยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันออกเพราะว่า แดดมันจะไม่ส่องตอนบ่าย ถ้าเราไปอยู่ฝั่งนู้น ตอนบ่ายแดดมันจะแรงครับแดดมันส่องก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ตอนเช้า ตรงกลางก็อยู่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวก็ย้าย เดี๋ยว เสียงแหบ เดี๋ยวมาชมเสียงน้องกันชัดๆนะครับมัน เดี๋ยวจะไปกินของละยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะครับผม เฮ้ย เอาไม่เสียงดูดิตั้ง คอแห้งอยู่คอแห้งแล้วไม่เสียง <laughs> โอเคเอา เสียงได้ประมาณนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวน้องควานนะครับก็จะได้ไปทานข้าวเช้าแล้วครับแม่ๆครับ <laughs> ข้าวเช้าตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ข้าวเที่ยงก็นู่นแหละ สามสี่โมงนะครับ ข้าวเย็นก็ สองสามทุ่มประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวให้เด็กๆพักผ่อนกันก่อนนะคุณเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับรอบบ่าย คลิปนี้ก็พามาชมเด็กๆกับคุณแม่ว่าเออน้องอยู่ยังไงกันหลังจากที่เดินทางกันมา ที่นี่ก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ มีร่มให้อยู่ มีน้ำดื่ม มีร่มนะครับ มีหลักเยอะ มีเพื่อนๆ แต่ว่าเพื่อนๆนี่ยังไม่ได้ไปเล่นด้วยกันนะ ให้น้อง ปรับสภาพปรับตัวก่อนสักสองสามวันนะ ให้เขากินอิ่มนอนหลับพักผ่อนเต็มที่ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวพาไปเล่นด้วยกันแน่นอน ส่วนพี่ผู้ก็อยู่ข้างๆกันนี่แหละคุณแม่ อ่ะเดี๋ยวน้องควานนะครับ คุณแม่ก็ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาม้วยฟังใหม่หนึ่ง ทางนู้นก็จะเป็นแม่โบ มากมีกล้วยหอมยิ่งรัก ปลาบานแม่เพนอร่อยเจวะนะครับ ส่วนอีกเชือกหนึ่งอยู่นู้นนะครับ คุณแม่อยู่ ข้างไหนละอยู่ข้างบนอ่าตรงนู้นนะครับ ตรงต้นมะพร้าวข้างบนนู่น อันนู้นจะมาจากไทยพัทยา อ่ะเดี๋ยวน้องควานขอตัวไปทานข้าวก่อนนะครับแม่ๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ